อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ ตลาดวัด อัมพวันนะครับ หรือว่า วัดหลวงพ่อโหนงนะครับ อยู่ที่บางลี่นะครับอำเภอสองพี่น้องนะครับ เรามา เจอร้านคอหมูย่างของน้องมิ้นอีกแล้วนะครับนี่ ส่วนนี้คืออะไรครับเนี่ย ลิ้น ลิ้นหมู แผ่มาเป็นแผ่นๆ อันนี้เป็นหูหมูนะครับ ไส้หมู นี่ครับเราเรามาร้านคอหมูย่างครับ อันนี้ อันนี้เราขายอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ขายอยู่ที่ตลาดนัดอัมพวันครับบางลี่ หลวงพ่อโหนงครับ
ตลาดนัดอัมพวัน
ครับผม
วัดหลวงพ่อโหนง
ใช่ใช่
เอ่อเขาเรียกอำเภออะไรบางลี่เหรอ
อำเภอสองพี่น้องครับ
อำเภอสองพี่น้องตำบลบางลี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็นเทศบาลนะเพราะตรงนี้เป็นเทศบาลครับ
อ๋อเป็นเทศบาลนะ
เทศบาล
เทศบาลสองพี่น้อง ทางร้านนี่มี เอ่อส่วนไหนของ
มีอ่าเป็น
ของหมูบ้างที่ที่เรามาย่าง
เป็นพวกมีสันคอ สันคอแล้วก็ไส้อ่อนสัน
อ่า
แล้วก็มีพวกหน้ากากก็จะมีพวกหู
หน้ากาก
หูลิ้น
หูลิ้น
แก้มบนแก้มบนก็จะอันนี้ครับพี่อันนี้คือแก้มบน
อ๋อ
นี่แก้มบนนี่แก้ม
อันนี้อันนี้คือแก้มบน
ใช่ใช่เป็นส่วนหน้ากากของหมูนะ
อ๋อ
นี้เรามาทำแบบนี้จะแลดูน่าทานพี่
อ่าอันอันนี้ก็คือลิ้น
อันนี้คือหูพี่
เออเออหูหูหู
หู
อันนี้คือหู
ทำอย่างสะอาด
ส่วนตรงนี้ก็คือลิ้น
ลิ้นครับ
ลิ้นอันอันนี้เราเรามาแบบ มาแล่แพร่ใช่ไหมแพร่ออก
ใช่ใช่ต้อง เอาไปลวกน้ำก่อนแล้วขูดผังผืดออกก่อนแล้วถึงเอามาแล่บางๆเพื่อว่าให้ง่ายต่อการย่าง
อ๋อลวกน้ำแล้ว อือฮึ ก็คือเรา แล่แล่ออกให้ให้ให้มันบางใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราเรามาขายที่นี่ วันหนึ่ง กิโลครับ
วันนี้เอามา ห้าห้าสิบโลเนี่ยครับ
ห้าสิบ
ต่อต่อหนึ่งสุกนะหนึ่งสุกนัดเนี่ยครับห้าสิบโล
รวมรวมทั้งหมดอ่ะ
วันนี้ห้าสิบโลครับ
วันนี้ห้าสิบโล
ใช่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 
อ๋อ นี่ครับก็ใคร อยู่ในละแวกนะครับ วัดอัมพวัน หรือว่าวัดหลวงพ่อโหน่ง เอ่อใครมาที่ตลาดนัดนี้ก็ เอ่อ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับ
ต้องย่างสองคนนะ
ย่างสองคนขายสองคน
<laughs> ไม่งั้นย่างไม่ทันพี่
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันลูกค้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอ่ออะไรนะ ได้ข่าวว่าทางทางร้าน
ครับ
ทางร้านนี้มีเขาเรียกอะไรนะ
ทำเป็นแพ็คใช่ใช่ทำเป็นแพ็คส่งเลยพี่
ทำส่งแพ็คส่ง
แพ็คเป็น
คือไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเราก็ส่งได้
ใช่ครับ
แล้ว เราแพ็คแพ็คส่งเนี่ย เอ่อมีขั้นต่ำไหม
ก็
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนตั้งเนี่ยขั้นต่ำอ่ะ
ได้หมดนะพี่ไม่มีขั้นต่ำพี่หนึ่งโลสองโลสามโลสามารถสั่งไปชิมก่อน
อ่าฮะ
อร่อยแล้วสั่งใหม่ได้ครับ <laughs> ยินดี
ก็คือเราเรามีการส่งคืออาจจะแช่ฟิตไป
ใช่ใช่ครับแช่ใส่ลังโฟมไป
ใส่ลังโฟม
ใช่ครับ ก็
แล้ว โลละเท่าไหร่
ก็มีพวกประเภทสันคอนะสันคอโลละสองร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
แล้วก็ไส้อ่อนโลละสามร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
ก็มีพวกสามชั้น โลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
แล้ว ครับถ้ามีราคาส่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันทางแชทได้ติดต่อได้
ก็ติดติดต่อทางเพจได้
ได้เลยครับติดต่อผ่านทางเพจได้เลยครับ
แล้ว
มีราคาส่งรับไปรับไปขายนี่คือมีกำไรแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าถ้าถ้าเราสั่งไป คือเหมือนกับว่าสั่งไปย่างเอง
ครับ
ในเทศกาลต่างๆนะแล้วน้ำจิ้มอ่ะ
ได้ได้ น้ำจิ้มก็คือตอนหนึ่งโลจะจะแถมให้ไปหนึ่งขวดเลย
หนึ่งโลเราจะแถมน้ำจิ้มให้หนึ่งขวด
ครับ ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เดี๋ยวมีน้ำจิ้มแถมไปให้ในราคา
เป็น เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะครับ
น้ำจิ้มแจ่วมะขาม
ทางเป็นสูตรของทางร้านเอง
อ๋อ เป็นสูตรของทางร้านเองเลย
อร่อยอร่อยใช่ครับเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อืม โอเค
สองร้อยเก้าสิบ พอได้จ้า สามร้อยเก้าสิบบาทจ้า ฝากฝากร้านด้วยนะคะ วันวันอังคารก็จะอยู่นัดด้านโรงพยาบาลบางลี่ค่ะ วันพุธในมอเกษตรกำแพงแสน วันพฤหัส ทุ่งคอกค่ะ วันศุกร์ก็จะอยู่ที่นี่เลยบางลี่วัดอัมพวัน และวันเสาร์ก็จะอยู่วัดทุ่งคอก วันอาทิตย์ก็คุณวันกำแพงแสนนะคะอ่าเฟซบุ๊กก็มิ้นอารยาภาษาอังกฤษมิ้นอารยาสุขพันธ์เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง หนึ่ง สาม เจ็ดก็ติดต่อได้นะหมูหมักพร้อมน้ำจิ้มก็มีส่งนะคะ หมูหมักค่ะมีมีมีหลายชิ้นส่วน ทักทักมาล่วงหน้าได้เลยค่ะโทรมาก็ได้นะคะ
แล้ว แล้วก็คือทางร้านก็จะมี การสั่งแบบว่า ส่งได้ทั่วประเทศถูกไหม
ได้จากกำลังกำลังคิดพัฒนาอยู่ค่ะกำลังจะต้องส่งค่ะ
ก็ลองติดต่อมาทางทาง
อ่า
เฟซดู
อ่าติดต่อมาทางเฟซก่อนนะคะ
หรือว่าโทรศัพท์มาสั่งได้
แล้วก็เบอร์ได้ตอนนี้ค่ะอร่อยค่ะแน่นอนน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มนี่คือเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มเป็นมะขามค่ะมะขามเป็นแบบแจ่วคือพริกพริกคั่วเองข้าวคั่วเองทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า คือสูตรแจ่ว
ค่ะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ค่ะ เครื่องเทศทุกอย่างหมูหมักก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วหมูนี่เรามีมีหมูอะไรบ้างเนี่ย
มีสันคอ มีไส้อ่อนไส้อ่อนแท้นะไม่เหนียวนะคะไม่ขมค่ะ แล้วก็นี่เป็นหน้ากากเป็นช่วงแก้มนี่เป็นสามชั้นอันนี้ก็ก็แก้มเหมือนกันอยู่ในหน้ากากอันนี้เป็นหู หูค่ะลิ้นหมดไปแล้วมีหลายชิ้นส่วนค่ะ
ครับ โอเคนะครับเราก็ฝากร้านคอหมูย่างด้วยนะครับก็ใครที่สนใจที่จะรับไปเอ่อไปย่างเองนะครับในช่วงเทศกาล
ได้จ้า
ตางๆนะครับ
เลือก่เลย
ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรนะครับก็
เลือกเลยเลือกเลย
ฝากพี่พี เอฟซีหรือว่าผู้ ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ รับรองว่าร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดนะครับสูตรเอ่อ มะขามนะครับแจ่วมะขามนะครับ อร่อยมากแน่โอเคนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เลือก ร้อยห้าสิบบาทจ้า ว่าเราอยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะ ร้อยสิบบาทจ้า อยากเป็นอย่างนั้นไง ได้เลือกได้นะคะ นี้ร้อยสิบบาทค่ะ แม่ทอนเก้าร้อยแม่ อย่างละขีดเนาะ
เริ่มใส่จานได้เลยจ้า
แม่แป๊บนึง อันนี้สองร้อยจ้า
เลือกเลยจ้า มาเลือกย่างเลือกย่าง
ก็บวกอีกสิบบาทอ่ะเมื่อกี้มีคิดว่าสี่สิบค่ะสิบบาท เมื่อกี้เขาให้เออมีคิดว่าผมเล็กแล้วก็หยิบเป็นห้าสิบแล้วกัน
ขึ้นไม่ทันลูกค้านะครับย่างไม่ทันลูกค้าเลย
สองสองร้อยสองร้อยสิบบาทจ้า ใส่ด้วยกัน
จานเลยจ้าไส้อ่อนสันคอสามชั้นรวมได้นะราคาเดียวกันค่ะ
อันนั้นร้อยยี่อันนี้ร้อยห้า สองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า
อะไร
อ่าดูได้เลือกได้นะคะ หูขีดละสี่สิบจ้าแบ่งได้จ้า อันนั้นชุดใหญ่เมื่อกี้เนี้ย ที่ว่าสองชุดอ่า
กำลังจะมาพี่ฟัง จะพูดแล้วยังไม่เห็นได้ฟังเลย หนูว่าไม่เอาแล้วเริ่มใส่จานได้เลยจ้า
อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทจ้า อันนี้เจ็ดสิบนี้ก่อนนะจะชุดใหญ่ก่อนนะ อ่าเดียวกันยกเว้นไส้จ้ะ ไส้ขีดละห้าสิบ
ไส้อ่อนสันคอสามชั้นขีดละห้าสิบรวมได้จ้า ถ้าเป็นหน้ากากแก้มทางก็
สิบครึ่ง
สุดท้ายแล้วหมดแล้ว ย่างหมดแล้วนะครับห้าสิบโลนะครับวันนี้ ห้าสิบโลหมดแล้ววันนี้ครับ
กระเด็นกระดอนนะ พฤหัสก็ก็ไปอยู่วันเสาร์ก็ไปแล้ว
อันนี้ก็เวลาใกล้จะหกโมงแล้วก็ย่าง เสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่
ไปจ้า
บนโต๊ะนี้นะครับก็จะหมดแล้วอันนี้ห้าสิบโลนะครับ
ซอยเดิมเลยค่ะอยู่ต้นซอยหาง่ายเลยวันเสาร์
ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชม
อ้าวแม่ลืม
ที่เข้ามารับชมนะครับก็
อ่าแป๊บนึงนะ
อยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าทางผ่านนะครับก็แวะเวียนมานะครับร้านคอหมูย่างนะครับจำ
อันนี้ร้อยหกสิบ แป๊บนึงแป๊บนึงเขาลืม แม่แม่
ป้าย นี้ไว้นะครับเจอที่ไหนแวะซื้อได้เลยนะครับ วันนี้มาขายที่
เดี๋ยวเอาหกสิบไปก่อน
วัดหลวงพ่อโหน่งนะครับวัดอัมพวัน วันศุกร์นะครับก็
อันนี้หกสิบ
ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ